หรือว่าห่างๆแม่นบ่ ห่างๆเออมีไข่อุ้ยมีไข่เนาะมีไข่อยู่ตรงนี้ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าเนาะ อีกแล้วเนาะมื้อนี้ก็พบพ้อกับสาวเหมยบ้านป่ากับพี่แหละอยู่อ่าอยู่ป่าอยู่ดง <laughs> พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือทางสาวเหมยเองนี่บ่ได้ไปถ่ายคลิปทางใดเนาะแต่ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าเนาะ ประมาณอ่าเจ็ดโมงว่าซั่นซะเนาะ เจ็ดโมงนี่แหละเจ็ดโมงเช้าเนาะก็คือทางสาวเหมยเองก็มาหาต่อยอ่าไข่มดแดงเนาะ อ่าเพราะว่าสิเปลี่ยนอ่าอยากให้อ่าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะวิถีชีวิตของอ่าเฮาแต่ละมื้อเฮ็ดหยังแหน่อันนี้ก็คือรังมดแดงเบิ่งสาวเหมยสิให้เบิ่งเนาะนี่สาวเหมยก็พ้อแล้วรังหนึ่งเนาะถ้าทางสาวเหมยผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยใน เอฟ ซี เด้อเนาะฮะหรือว่าห่างๆแม่นบ่ห่างๆเออมีไข่อุ้ยมีไข่เนาะมีไข่อยู่ตรงนี้โอ้โฮว้ายห่างๆมีบ่น้อหือมีแต่แม่บ่มีไข่สงสัยเป็นห่างๆไปซะเราไปรอลุ้นกันต่อไปว่าสิได้หลายหรือน้อยเนาะอือก็ฮอดอีกแหละป้าหมดบ่มีอันโตมัน แต่บ่มีไข่มันบ่มึงยะไปอุ้ยไข่หลายแท้เออมีหยังเด้บัดนี้มันสิเป็นจั่งอ้อเหี้ยหมด อืมอืมอืม ทั้งครบทั้งเหียนบัดนี้หลายแท้หมดกัน หมดแดง ห้างมันน้อยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย โอ้ อย่า สิมีอยู่บ่เนาะ มีแต่แม่มันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้โธ่ แม่มันคือหลายแท้เนาะ โอ้ เออเออซะไปลุ้นกันต่อไป พอดีแบบบังเอิญแบบคือทางนาสาวเหมยเองค่ะ อยู่เอ้อ <laughs> หมดครบอยู่อัน ป่าเนาะมันมีป่าหั้นนะ ในนาเจ้าของหั้นนะ ก็เลยเราก็เลยแบบตื่นมื้อเช้ามาก็ต้องแบบ ไปหาอยู่หากินเนาะ คันคือเป็นยามเห็ดออกก็หาเห็ดแต่เช้าแต่หยังหั้นนะ อุ้ย บ่มี นี่เด้อจ้ะนี่ก็บ่มี เราแบบ ก็เลยต้องแบบไปหาอยู่หากินตลอดหั้นนะคันคือยามไข่มดแดงออกอะ มีไข่มดแดงก็ไปหาไข่มดแดงคันคือยามเห็ดก็ไปหาเห็ดหั้นนะ อืม อันนี้ก็ฮ้างแล้ว นี่ก็สิมีบ่ อ้าย อ้า ปลิวมาใส่ บ่ไหว ว้าย อืมสาวเหมยให้เบิ่ง ในต้นนี้ เมื่อกี้นี่ปลิวมาใส่ ฮะ จักเป็นจั่งใดแหย่ถูกหรือบ่ โอ้ย โอ้ เปียกหมด หยุด โอ้ย <laughs> เฮ็ดจั่งใดอ้ายออกหมดแล้ว เออ ได้แล้วได้แล้ว ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ ทางนี้ทางนี้ มันบ่แม่นแบบว่าคันคันอยู่ดงเนาะพ่อแม่พี่น้อง คันอยู่ดงมันสิรังใหญ่หั้นนะอันนี้มันอยู่แถวโคกเนาะแถวรังน้อย โอ้ยแต่ก็หมดครบอีก รังมันสิมาใส่เนาะ อ้าย มีตัวหยังคะวะ มีแต่แม่มันเนาะ เบิ่งเบิ่งสาวเหมยสิมาให้เบิ่งข้างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวใช้เบิ่งข้างนี้เนาะ มาเบิ่งข้างนี้นำ ป๊าดโธ่ ป๊าดที่โธ่สิโธ่สิโธ่ล้นหลายแท้ อันนี้ก็แม่มันก็บ่ได้ถืกอัน หยังซ้ำบ่ได้ถืกอิหยังซ้ำ อันไข่มันหั้นนะ ป๊าดที่โธ่ ไข่ อ้ออ้ออ้อครบครบ อืม ทางนี้ไหม มีบ่ บ่มีอันนี้ ทางนี้ โอ้ก็บ่มีนะ ทางนี้บ่ โอ้ยนี่ก็บ่มี โอ้ย คือว่า มันคือบ่ครบหลายแท้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใส่แม่น เดี๋ยวสาวเหมยใส่แม่นออกก่อน โอ้ย แม่มันคือหลายแท้ เอ้อเอ้อ อ้าย ป๊าดที่โธ่แม่มันคือหลายนักแม่มันเนาะบ่แม่นว่านักไข่ โอ้ย โอ้ย อืม พ่อแม่พี่น้อง คือมันหลายแท้ โอ้ย <laughs> มีแต่ใบไม้ ป๊าดที่โธ่ อืม ปกติเขาเจ้าสิมีอันนั้นเนาะ เอ้อ มีอันนั้นน่ะ อันแป้งข้าวเจ้าหั้นแหม แต่ทางสาวเหมยเองบ่ได้มีหั้นนะ ป๊าดที่โธ่ หลายแม่มันหลาย นี่นี่นี่ สาวเหมยก็ได้ไข่มันอยู่ได้ นี่ เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ อ้าย ขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อืม พุ่นน่ะ อ่าๆเดี๋ยวเราสิปาให้แม่มันออกก่อนเนาะ นี่ พู้ นี่ก็หาตอยมดแดงแถวหน้าสาวเหมยนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พู้ มีแต่แม่ นี่ ให้เบิ่งใกล้ให้เบิ่งใกล้พู้นน่ะ พู้นน่ะ ไข่ นี่ ใส่เลย เบิ่งสาวเหมยสิให้เบิ่งแถวคือว่าห้างแถวนี้ก็หลายอยู่นะ นี่มีห้างนี่อีกนี่ ผู้ สันสะเมยสิเลาะไปพุ่นพังพุ่น แต่สาวเหมยบ่เคยไปจักเทื่อฝั่งพุ่นนะมีแต่หาต่อยแต่แถวนี้ หรือว่ามันเป็นรังเก่าบ่เนาะเราเคยต่อยแล้วก็มันแบบว่า บ่มีรังหั้นนะ อันบ่มีอันไข่หั้นนะ <laughs> มีแต่โตมันเทื่อก็เป็นรังร้างหั้นนะพ่อแม่พี่น้อง อะจ้ะ เราก็สิปะให้แม่มันออกก่อนแล้วเราก็จั่งสิอั่น ไปหาต่อยรังใหม่อีกเนาะ ถ้าว่าสาวเหมยนี่เว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยใน เอฟ ซี เด้อเนาะ อืม ทางสาวเหมยเองก็สิได้ขอตัวปิดคลิปอ่าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเพียงแต่เท่านี้แหละเนาะ ทางเราก็สิได้ขอตัวไปหาต่อยไข่มดแดงต่อ แล้วก็ฮะพ้อกันคลิปหน้าพู้นแหละ พ่อพี่น้องเอ้ยฮะ มาฮอดนี้สาวเหมยเองก็สิได้ขอตัวปิดคลิปลงก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะ